หมดเลย โอ้ ไม่มีไม้อะไรไม้อะไรไหมล่ะ ไม่ทันแล้วมั้ง โอ้ยนี่คือการปล้นเลยนะปล้นเลย หมด ไม้เมื่อจะตีได้ไหมล่ะ อ่า หมด จะไปสวนหรือไปไหนอะไปกิน จะไปขายเหรอ จะไปขายด้วยหมดเลย เอาที่ไว้รถได้ไหมล่ะ ไป ขยับขยับรถไป ปึ๊บปึ๊บไปเลย